ผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับนะมาอยู่กับผม หนึ่งสองห้า RF นะครับผมนะ โอเคครับผมก็ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมา เล่น สี่ วี สี่ แรงก็มีน้องคนนึงขอให้เล่น เล่น เอ็ม ห้าร้อย ทั้งเกมนะครับแต่ผมว่าผมมันน่าจะแพ้นะ นั่นแหละก็ ก็คือวันไหนวะเออเมื่อวาน ผมทำคลิปแจกเพชรนะครับ แต่ไม่มีคนทำ เลยสักคน ผมบอกว่าเวลาผม stream มาอยากในเพชรอะ ให้สร้างห้องเล่นแบบ ทั่วทั่วไปนะครับ ทั่วทั่วไปเกาะสวรรค์โซโล่อย่างเงี้ย ใช่ปะแล้วก็ใครได้ที่หนึ่งก็เดี๋ยวผม เพิ่มเพชรให้หรือแจกเพชรให้ใน stream เลยนะครับนะ นั่นแหละครับทุกคนก็คือมันมันยากหรอวะแค่สร้างห้องนะครับ แล้วก็ผมถ่าย TikTok ไปฝากไปติดตามกันด้วยนะครับนะ เขียนเป็นหนึ่งสองห้า RF ก็ แล้วก็เจอแล้วเนอะ ก็คือผมถูกด่าเยอะมากว่าโค้ดใช้ไม่ได้มั่งอะไรมั่ง นะครับ ก็คือผมก็เลยเลยสวนว่า ก็ถ้าบอกว่าโค้ดใช้ไม่ได้นะครับ ก็ ขอถามคืนหน่อยนะครับ ว่าผมลงโค้ด สมมติผมลงอาทิตย์แล้วใช่ปะเราเพิ่งมาใช้โค้ดวันเนี้ยใครมันจะไปใช้ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ปะทุกคนก็ต้องมัน มันก็ต้องแบบมันหมดอายุได้อะโค้ดอะใช่ปะ สมมติอะผมแจกโค้ดวันนี้ใช่ปะก็รีบไปใส่โค้ดวันนี้เลย ใช่ต้องรีบใส่โค้ดวันนี้เลยนะไม่ไม่ใช่แบบผ่านไปอาทิตย์นึงมาส่งมาใส่ ผมก็เลยถามเขาว่ารู้จักผมมานานยังครับ ถึงมาบอกว่าโค้ดผมใช้ไม่ได้อย่าไปพูดเลยเออเข้าใจผิดหมดก็คือผมเขา คนอื่นเขาจะเข้าใจผิดหมดนะครับ นะทุกคนนะ คนอื่นเขาจะเข้าใจผิดหมด ว่าโค้ดใช้ไม่ได้แล้วมั่ง ก็คนในนี้ผมว่าอาจจะใส่โค้ดไม่ได้ก็หลายคนนะครับ ก็คือโค้ดมันใช้ได้นะครับแต่ อืม มันอยู่ที่คนแต่ละคนด้วยว่า ได้ใส่วันที่ผมลงไหมนะครับ แล้วกิจกรรมแจกเพชรก็ทำเหมือนเดิมนะครับในในเฟซอีกเฟซนึงอะคำคมแล้วก็เว้นคำว่าเศร้าอะนะ คำคมเศร้านะครับนะ ทำเหมือนเดิมแชร์โพสต์ไหนก็ใส่ ยู ไอ ดี โพสต์นั้นนะครับนะแล้วก็ผู้ติดตามเฟซนั้นครบร้อยเดี๋ยวผมมาแจกเพชรตอนนี้ ยี่ยี่สิบเจ็ดหรือสามสิบสองวะ ไม่รู้ดิสามสิบกว่าแล้วมั้งแล้วก็ครบร้อยแล้ว ถือว่าค่อนข้างขึ้นไวมากนะ แล้วก็ยอดคนแชร์ก็ถือว่าดีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอก สองสามคนนะครับนะ เหมือนผมมาวิ่งแจกไงไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นนานอะไม่มีฝีมือเลยอะ ผมไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอะช่วงเนี้ย ผมจะขายรหัสหลักก็ขายไม่ได้มันติดรหัสเฟซอีกอะมันประเด็นนี่แหละ ช่วงนี้ผมเล่นแต่ อาร์ วี อะครับนะ บางเวลาก็ไม่ค่อยเล่นเกมเลยมันก็อยู่กับบีมี่อย่างเดียวนะ คือตอนนี้บีมี่โทรศัพท์หาย ก็ถ้าใครรู้วิธีตามหาโทรศัพท์โดยที่ใช้เบอร์หรือ หรือใช้ Gmail ในการตามหาได้ก็ทักมาได้นะ หรือหาให้เลย คือผมขอเล่นปืนอื่นหน่อยป่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าเล่น เอ็ม ห้าร้อย แม่งเล่นไม่ออกเลยเว้ย เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นผมก็บอกอยู่นะนะครับ ผมขอเล่นเล่น เอ็ม ห้าร้อย มีสั่นฝักขวาก็ได้เหี้ย คือวันนี้ผมเพลียๆนะครับ แล้วก็เสียงไม่ค่อยมีนะ ผมวันนี้ผมผมไปถ่ายคลิปช่องสมถึงแฟมิลี่มาที่ ภูตะวันนะครับ แล้วหากลับมาบิมี่โทรศัพท์หาย ก็ถ้าใครรู้วิธี อ่า ใครรู้วิธีค้นหาโทรศัพท์ทางเบอร์ได้ ทักผมมาเลยแล้วผมให้เบอร์นะครับนะ แล้วก็ ถ้าทำได้เนี่ยมีรางวัลให้เลย ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว คือตอนแรกผมนอนกับบิมมี่แหละ แล้วผมแล้วแล้วคือคือคือผมกลับมา ผื่นมันขึ้นเยอะมากอะทุกคน คือคือมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ย ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยผมแพ้อะไรไม่รู้อะ แพ้อาหารหรือแพ้อะไรไม่รู้ อาหารผมกินอะไรไม่รู้วันเนี้ย ผมก็ ไม่แพ้ไม่มีอะไรแพ้เลยวันเนี้ย มาหมึกมีกุ้งผมก็ไม่แพ้หรอก เออเออเออคือตอนนี้แม่งโคตรแสบแผลเลยนะครับ คนไม่ไหนวะไอ้เหี้ย อ้าว หนึ่งหนึ่งแล้วผมหนึ่งหนึ่งผมก็แพ้ดิ เชโดชนะเสยอะ โอ้เนาะ ก็ในคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยด้วยเพราะผมไม่ค่อยพูดนะครับ ผมบอกอยู่ผมเพลียแล้วผมก็พยายามมาถ่ายคลิปให้ดูนะ ไม่เห็นเวลาถ่ายคลิปป่ะผมเปิดให้ดูอะ ถ่ายคลิปเวลาเนี้ย ตีหนึ่งห้าสามอะ ความแบบ ผมพยายามมีความรับผิดชอบแล้วนะเว้ย แต่มันยากอะมัน เฮ้ยสัตว์แรกเฮ้ย เฮ้ยแม่งแหลกอ่ะ โอ้ยเนาะ คืนสองเท่าแล้วนะครับ ผมทำไม่ได้จริงๆทุกคน เอ็ม ห้าร้อยทั้งทั้งเกมอะ แพ้ยังยังเห็นอย่างเมื่อก่อนปะ เมื่อก่อนผมเล่นผมชนะใช่ปะล่ะเออนั่นแหละไปดูคลิปคลิปอดีตอะ ผมเล่นผมชนะเออเดี๋ยวนี้ดิ เขี่ยเล่นปืนห้องหวยเลยแพ้หมดอะ แม่งโคตรเสียลมเลยสัตว์ เฮ้ยก็รอวงโคโน่หน่อยก็ได้อยากวิ่งไปเอ้ยวงวงอารมณ์หน่อยก็ได้อยากวิ่งไปไว้กับเขาบ้างอะ ผมจะลงคลิปจริงๆนะคลิปอย่างเงี้ย เพราะผมไม่ได้ตั้งตั้งใจถ่าย ไม่ไม่ตั้งใจถ่ายทุกคนเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยลิ้นพันไอ้สัส ไม่ใช่ไม่ตั้งใจถ่ายหรอกทุกคนก็ตั้งใจถ่ายแหละครับแต่แบบ เข้าใจผมจะมาใครเคยแบบ หลังลมทั้งวี่ทั้งวันมั้งอะ แบบข้าวแทบไม่ได้กินเนี่ย อะไรทุกคนมันมันมันเพลียครับนะ มันเพลียมาก คือแม่งโคตรเพลียเลย เสียงพูดแทบไม่มีอะ ตอนนี้ผมลูกตาแข็งหมดแล้วทุกคน โอเค ผมจะแพ้แล้วนะ เพราะผมแพ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็ไม่ขนาดนี้นะครับ ผมยอมรับเลยว่าวันนี้ผม ผมกินเบียร์กันนะ ผมกินกับบีมี่อะ แต่คือมันก็ไม่ขนาดนี้อะเวลาคือกินทีอะ มันแพ้ปลาหมึกหรือแพ้กุ้งวะที่ผมกินผมไม่แพ้นะเว้ย ตายไอ้สัส ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะครับทุกคน ดูดูผมแพ้แพ้สี่สองเลยครับดู ก็มีคนบอกว่าให้ลากเป็นตัว เอ มั่งอะไรมั่งบางคนก็บอกให้ลากเป็นตัว ที บางคนก็บอกว่าให้นั่งย่อแล้วก็งัดขึ้นหัว มันจะขึ้น ผมก็ลองหมดทุกวิธีแล้ว ไม่ได้สักวิธีเลยนะครับนะ นั่นเลยครับ ผมย้ำเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากได้เพชรก็ไปทำตามกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปกดติด ติดตามเฟซ คำคม แล้วก็เว้นเขียนว่าเศร้าอ่ะ คำคมเศร้าอ่ะนะ แชร์โพสต์ไหน ยู ไอ ดี เม้นโพสต์นั้นเลย เม้น ยู ไอ ดี โพสต์นั้นเลยนะ เพื่อตามคมร้อยแล้วผมแจกเพชรนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญผมมีรหัสขายนะครับนะ ห้าร้อย wallet นะครับ นั่นแหละครับ อืม มีสิบสามท่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอะ ท่าอะไรคนที่คนอื่นไม่ค่อยมีผมก็มีกัน แต่ไม่เชื่อว่าท่าอะไรเลย มันให้ง่ายแบบสำหรับเมื่อก่อนอะ หรือใครอยากเข้าแคนขอเข้ามาได้นะครับ อยากให้ผมแจกของในแคนก็ ทำทัวร์ให้ครบๆนะครับ แคนผมเน้นทัวร์เด้อ ไม่เน้นแต่ลงใส่แรงอะไรเหมือนคนอื่นหรือเหมือนช่องอื่นนะครับ แคนผมเน้นทัวร์นาเมนต์นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเสียเงินซื้อเพชรซื้อบัตรซื้อห้อง ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับทุกคนสำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ก็วันๆผมก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปหรอกวันๆผมก็ สตรีมเกมแล้วส่วนใหญ่พอถ่ายคลิปยอดชั่วโมงมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะผมนะบ๊ายบายครับผม